เบิ่งอุ้ยมาแล้วท่านตาแบวๆอุ้ยแม่ม่าน สวัสดีนะคะ ทุกคนค่ะสวัสดีน้องป่องป่ายทั้งหลายเหล่นะคะวัน <laughs> วันนี้เราบทเป็นคนสวนพี่น้อง อันนี้โอ้อันนี้เป็นมีพลาสติกกับไม่ไม่พลาสติกเมื่อนี้ดิฉันสั่งอันนี้มาทุกคนเขาเรียกอะไรเถอะเครื่องตัดหญ้ามันเอาขึ้นจะได้แล้วอันนี้โอ้
ไม่เชื่อได้เด็กไม่เชื่อดู
ดิฉันสั่งเครื่องตัดหญ้ามาพี่น้องค่ะบางหญ้าค่ะนี่มันหกในนิดนึงเห็นบ่อีแม่ว่าคันมึงว่าตัดว่าแต่สั่งอีแม่เราสั่งให้ให้ไอ้บูสั่งให้แล้วอันนึงไอ้บูว่าเนี่ยมันสิบ่คือของจริงว่าซั่นก็เลยบ่ได้ว่าซั่นกูดีถ้ามึงสั่งมาแล้วว่ะ พี่น้องคะวันนี้ดิฉันก็จะมาทำอะไรคะตัดหญ้าอันนี้แบตเตอรี่นี่โอ้อันนี้แบตเตอรี่เขาให้ใส่อันนี้ก่อนบางโคนมันเนี่ย ทุกคนข่อยเสียมาตัดหญ้าพี่น้องหกเหลือเกิน ใส่ยังไงวะคนเขาลือว่าคุณมีเมียตะตังเจ้าเอ๊ะมันให้ใส่ยังไงก่อนนะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตประกอบก่อนพี่น้องครับแป๊บนึงแป๊บนึงอ้อมไปแล้วอ๋อนั่นอย่านะอย่านะมันให้ใส่อันนี้ก่อนเหรอมันต้องถอดอันนี้ออกก่อนไปสีบอกเนาะใส่อันนี้ลงไป
ฉันน่าเอาสอบเป็นกูโม
มันล็อกยังไงล่ะสิบอกจะได้กระไดตัวอันนี้แล้วก็เอาแล้วอันนี้มันใส่จะได้ปะทีนี่อีสังไงมาเด้อมาเด้อไปไหนมาแล้วมาเด้อมันอยู่ในน้ำบ่บ่มากันเลยเอาไปเร็วๆเอาเด้อประกอบประกอบบ่เป็นนี่พี่น้องว่าสิตัดหญ้านะคะความผิดพลาดนะคะนิดนึงนะคะอันอันนั้นตายพี่น้องแบตเตอรี่บ่มีว่าสิลองกันได้เบิ่งหมาขอแดงกูจะเห็นอยู่บ่แดงกุนๆอยู่นี่ข้ามมาเลยมันไปยังไงน่ะข้ามมาเดี๋ยวนี้โอลาพี่น้องเหล่เหล่พูดเห็นบ่เห็นบ่พูดน่ะอ้วนแต่ว่าอ้วนมากนะทุกคนข้ามมาเลยข้ามมาเลยโอลาฟนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้ามมาเร็วๆโอลาฟโอลาฟแล้วไม่สวยแล้วทุกคนค่ะผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะคะแบตไม่มีนะคะก็เลยอาจจะได้ตัด tomorrow เนาะเมื่อนี้ก็คือบ่ได้ตัดแล้วเก็บไปก่อนเตรียมพับอันนี้หน่อย
ดูไข่เนี้ยดูไข่เนี้ย
พับอันนี้เขาแน่นงออันนี้เขา อ่ามันนี่ ต้องลองดูนะคะ ถ้าถ้าบ่ได้เอ้าเราลืมถ่ายตอนเปิดไว้เนาะว่าเป็นหยังดอกตะขอมันบ่ได้เสียหายกล้องบ่ได้บุบบ่ได้หยังแต่ว่าก็น่าจะรับประกันอยู่มั้ง แต่ว่าให้อุปกรณ์มาหลายอย่างอยู่เด้อพี่น้องอันอันกลมๆอันแบนๆแล้วก็พลาสติกสำหรับใช้ตัดหญ้าก็มีนะคะแบตเตอรี่ให้มาสองอันนะคะ แต่ดิฉันก็จะลองใช้งานดูพรุ่งนี้นะคะเอาไว้ในนี้แหละ พุ่นลูกอีนี่ก็ลงน้ำแล้วพุ่นหนึ่ง ถึกแสไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวอนนาไม่โดนตีค่ะวันนี้อนนาไม่โดนตี เบิ้งบางนันสิถึกตีบ่นี่ เห็นงมๆบ่พี่น้องบักงมๆนั่น ขึ้นมาเลยเดี๋ยวจะโดนตีนะขึ้นมานี่ เบิ้งมันยานข่อยว่าสันพี่น้องพุ่น ขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาเร็วๆขึ้นมาหาแม่เร็วๆ ปล่อยออกกำลังกายพี่น้องมามันจะบ่ไข้มันจะบ่เครียด ทำอะไรไปทำอะไรมามานี่ พุ่นบู้ยแต่ว่าเป็นตะคือหมาบ่พุ่นนะโอ้ยสู ไปเลยไปเลย ฮะ มันเออต้องมีเหรอห้องเก็บหมาพร้อมเอามาไปเก็บ ซีซีเมซีมานอเพิ่นพุ่น จะทำอะไรจะทำอะไร พาออกมาออกกำลังกายอีนี่ก็อ้วนพี่น้องนี่อีนี่ก็อีซินดี้นี่ถือว่าอ้วนนะนี่ตอนนี้นี่อ้วนอ้วนเลยนะนี่ นางเป็นคนไม่มีก้นไงแต่นางอ้วนนะนางกินข้าวเยอะ
ด่างบ่ติงติงโบราณ
ใช่ไหมคะโอ้ยหมาอย่างมีมีแขวกระบอง
แต่มันสวยเนาะ
สวยนะเนาะมีคิ้วแขวกระบอง
แต่ว่ามีแล้วเฉาแล้ว
อันนี้กระเทาแล้วอันนี้อีนี่ก็ ท่วงปุ้งพุ่น พุ่นแหล่พะโลโอ้อันนี้แห้งคักนี่
มันมีส่วนรวม
เด็กหน่อยก็มูแต่ว่ามึนก็มูนี่นี่ นี่ หืม
มันมึนเลยเนาะ
คือ
โอ้โห
มันงูคืออีเปียว
มันอึ่ง มันอึ่งไง
ชอบขึ้นไปบนบ้านนะคะ แล้วก็ลงบ่ได้พี่น้องคือไปเทิงดาดฟ้าแล้วก็ลงบ่ได้บัดนี้ได้ห้องให้คนมาเอาข่อยก็บ่ออกมาเอาแล้วนอนยามกลางคืนข่อยก็อยากนอนแหมข่อยก็หลับแล้ว ข่อยก็ปล่อยเพิ่นอันนั้นผู้เดียวเลยจ้า ฮะ
อาบน้ำยังนัก
โอ้เราต้องแช่ต้องแช่ไว้ก่อนคนต้องหาแปรงฮุกผู้ใดรุ่นนี้
มันนอนอันเหี่ยวเจ้าของ นอนเดือกบ่นอนดิ
ก็ฉี่ไว้หมดแล้วไงก็ไม่มีที่นอนก็ต้องได้นอน ถ้าหูจักหมองกะสิอันนั้นอยู่พี่น้องอือเบิ่ง อันนาอย่าไปกัดอันนากินอะไรอย่านะ เบิ่งพี่น้องไปยังของหูอันคืออันซื้อเครื่องตัดหญ้ามาจะเบิ่ง บริเวณเบิ่งหญ้า ลกบ่ได้พี่น้องมันมันลกบ่นี่ก็คือบ่ได้บ่ได้แน่นอน นะ ตัดอันอันนี้ก็สิลกเป็นบางส่วนนะคะเอาเสียมมาสับๆๆออกเพราะว่ามันเป็นหญ้าอันนี้ว่าเอา เอาไปให้งัวกินได้เลยอันเนี้ย เอออันนี้แม่ว่าจะไปให้งัวกินแต่ว่าฝั่งทางนี้ก็คือเป็นต้นไม้ที่แบบว่าปลูกไว้ครับให้ร่มดอกคูณนี่สูงแห้งแล้วนี่พี่อ้อมส่งมาให้นะคะเหลือต้นเดียวพี่อ้อมมันตายต้นนึง แม่นแต่เขาหน้าฝนแต่ว่า ตะกี้บ่ได้สูงปานใดปีปีเดียวเองนะปีเดียวเฮ็ดให้ต้นไม้ใหญ่ได้ปานนี้ก็ถือว่าโอเคเลยเด้ แม่น อันนี้มะยมมะมะยมปลูกสองต้นพี่น้องค่ะกินลงไปคำใหญ่นี่ตัดที่รีที่รีคือแล้วต้นนี้ บ่ได้ให้ปุ๋ยมั้งนี่แต่ว่าน้ำก็ฝนก็ตกตลอดเด้ แล้วก็สิตัดใบอันนี้พร้อมนี่ใบ ใบอัน อิหยังก่อนล่ะใบตะไคร้อะ เพราะว่ามันยาว จะลงไปตัดข้างล่างฝั่งนู้นเห็นบ่พี่น้องมันก็ดูเป็นแปลนถ้าตัดแล้วมันก็แปลนแหละ อันนี้ก็จะตัดตะไคร้นี่กินลงไปพี่น้องอืม มีต้นหุ่งด้วยนะ ดอกแก้ว หอมเถอะเด้อดอกไม่เป็นดอกแก้วเจ้าดอกอิหยังบุ พี่น้องบันสวนเฮา หลากหลายต้นหมอกต้นไม้เยอะแยะ อ่ะต้นอันนี้กระซับที่ดีที่ดีคืออะไรต้นอันดอกอะไรนะนี่เจมเขาเรียกดอกอะไรนะ เนี่ย เฟื่องฟ้าเออ ปกตินางจะมีสีชมพูสีม่วงสีอะไรในในต้นเดียวนะคะผสมมาอันนี้ เป็นดอกออกดอกแล้วดอกอันนึงที่น้องเพิ่งปลูกไว้ ให้มันเป็นเครือที่เรียกว่าจะทำเป็นประตูให้เป็นคือจังประตูประตูแบบ ซุ้มสินะเป็นซุ้มหน้าบ้านสิเป็นแล้วก็ทำประตูข้างหน้า นึกว่านั่งจัดตายนั่งบ่ตายเด้ นั่งเป็นดอกอยู่นะทุกคน อย่างเนี่ย นางจะมีสีม่วงเสียแล้วน้องเพิ่งจะเอามันพันให้พันขึ้นกกใหม่กกยูคาลิปตัสนี่ให้พี่น้องนี่ โอ้มีโอ้ยมีสองต้นนี่นางไม่ได้ตาย ต้นผุนอยู่ทางใต้ผุนน้องผุนจะให้เป็นซุ่มขึ้นข้างบนนี่นี่พี่น้องจะเป็นออกดอกขาวๆแดงๆแต่ว่าสวย มีต้นพุทธรักษา อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แล้ว เสียงกบเสียงเขียด บรรยากาศพี่น้องแต่มันไม่เปิดไฟนะ สวยงามคนเออชอบชอบมักเพิงน้อยอยู่บรรยากาศบ้านสวนยังน้องเพิงก็มักแบบนี้นะครับพี่น้อง มันบ่ได้วุ่นวายกับผู้ใดจังซี่มันดูร่มรื่นดีอันนี้สาหน้าบ้านว่าฝนก็ตกมันก็จะ สิวแน่แลน้ำเป็นตะเล่นตะเล่นเด้อ น้ำใสมากนะทุกคนน้ำแบบว่าบ่ตอนนี้น้ำใสคัก แต่ว่ามันก็เลี้ยงปลาไงพี่น้องน้องในย่านปลาตายย่านปลาฟู พุ่นเอาขึ้นเรียนจังซั่นหมาอีเปียวขึ้นเรียนเอาขาออกข้างๆ นะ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  เฮ้ย อีปึก เอออันนั้นมันวิ่งไปนู่นกับแม่เลย เดี๋ยวมืออื่นพอละพี่น้องคะ tomorrow นะคะดิฉันอาจจะได้ตัดหญ้าให้เบิ่งมืออื่นพี่น้องคะลองชาร์จแบตเตอรี่ไว้ก่อนวันนี้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้จักมือนึงตื่นสมาอาจจะ ใช้ใส่ได้ก็เป็นไปได้นะพี่น้องอาจจะเอาตู้แบตเตอรี่ไว้ก่อนนะคะบนบริตัวว่าเครื่องมันตายได้คิดว่าแบตเตอรี่ก่อนก่อนที่ถ้ามันมันตายก็ส่งเคลมอะไรอันนาเหรอ อันนาไม่ได้ไปนู่นเหรอลูก แม่
มันคือสิงงว่าเอ้าเพิ่นเฮ็ดหยัง
แม่ม่านท้องปุงแล้วใกล้แล้วอาทิตย์
บ่เห็นมันเลย
อาทิตย์หน้าก็ออกคลอดแล้วฮะ บ่มือบังเห็นอยู่แต่บ่มือมันบัง นะคะ เดี๋ยว tomorrow จะมาตัดหญ้าให้เบิ่งพี่น้องครับว่ามันใส่ได้จริงบ่จะมารีวิว รีวิวอัน เครื่องตัดหญ้าต้องขุดใหม่นะอันนั้นน่ะโซลาร์เซลล์อ่ะ มันเอียงนะพี่น้องมึงมันตะโลนเซลบ่ต้องงานคือดอกเธอมันสิเป็นโซ่มันสิหลุดปุดใส่หัวหมา
เอาหน้ามาพี่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเบิงเบิงเบิง ไปแล้วพี่น้องค่ะขอหยัดโคลี่หมาก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้ผึ้งน้อยได้มาพบหน้าพบตาพี่น้องท้องถิ่นมอบใจ